จป.ระดับใดที่มีหน้าที่ควบคุมกำกับดูแล ให้ผู้ปฏิบัติงานเนี่ย ปฏิบัติงานเป็นไปตามคู่มือความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานจป.ระดับใดครับ คำตอบที่ถูกต้องคือจป.หัวหน้างาน นะครับตามกฎกระทรวงการจัดให้มีเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยบุคลากรหน่วยงานหรือว่าคณะบุคคล ที่ดำเนินการด้านความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานปี 2565 เนี่ย นะครับข้อที่1เลยนะครับบอกว่าจป.หัวหน้างานเนี่ยมีหน้าที่กำกับดูแลลูกจ้างในหน่วยงานที่รับผิดชอบ ให้ปฏิบัติตามคู่มือว่าด้วยความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานของสถานประกอบกิจการ เพราะฉะนั้น มันหมายความว่าบริษัทไหนที่มีจป.หัวหน้างาน ที่เป็นไปตามบัญชีแนบท้ายกฎกระทรวงนะครับบัญชี1บัญชี2บัญชี3เนี่ยผมซึ่ง คิดว่ามีทุกบัญชีนะครับจป.หัวหน้างาน นะพอมีจป.หัวหน้างานพอมีหัวหน้างานปุ๊บเนี่ย นะครับเขาเรียกว่าเป็นจป.โดยตำแหน่ง เมื่อมีตำแหน่งเป็นหัวหน้างาน ก็ต้องไปขึ้นทะเบียนเป็นจป.หัวหน้างาน แล้วก็มีหน้าที่ในการควบคุมกำกับ ดูแลลูกจ้างที่เป็นลูกน้องของตนเนี่ยใต้บังคับบัญชาของตนเนี่ย ให้ปฏิบัติตามหน้าที่ความปลอดภัย ของสถานประกอบกิจการให้ปฏิบัติตามคู่มือความปลอดภัยของสถานประกอบกิจการ นะครับอันนี้ก็เป็นหน้าที่รับผิดชอบโดยตรงในการควบคุมกำกับดูแลผู้ปฏิบัติงาน นะครับซึ่งณปัจจุบันเนี่ยก็ยังมีหลายๆสถานประกอบการ นะก็ยังเข้าใจผิดกันอยู่ นะครับเอาจป.วิชาชีพเอาจป.เทคนิคเอาจป.เทคนิคขั้นสูงเนี่ยไปควบคุมกำกับดูแลการทำงานของผู้ปฏิบัติงาน ถามว่ามันผิดไหมมันก็ไม่ได้ผิดนะครับเพราะว่า หน้าที่ของจป.โดยหน้าที่เฉพาะเนี่ยนะครับจป.เทคนิคเทคนิคขั้นสูงวิชาชีพเนี่ยมันก็จะมีข้อสุดท้ายเนาะที่ห้อยไว้หน่อยหนึ่งว่าปฏิบัติงานด้านความปลอดภัยอื่นๆตามที่นายจ้างมอบหมาย ถ้านายจ้างมอบหมายก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับไม่ได้ผิดวัตถุประสงค์ของนายจ้างไม่ได้ผิด ตามข้อความตามกฎหมาย นะแต่ว่า ถ้าเอาตามวัตถุประสงค์ของกฎหมายจริงๆเนี่ยนะครับกฎหมายเนี่ยเขาอยากให้ สถานประกอบการเนี่ยทำงานเป็นระบบ นะทำงานกันตามลายฟังก์ชัน นะหัวหน้างานนะครับเขาก็จะมีลูกน้อง ในสังกัด หัวหน้างานจะดูแลลูกน้องทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความคืบหน้างานคุณภาพงานแล้วก็ความปลอดภัยในการทำงาน นั่นเป็นความรับผิดชอบของหัวหน้างานหรือว่าผู้ควบคุมงาน นะครับส่วนเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยโดยหน้าที่เฉพาะเนี่ยเทคนิคขั้นสูงหรือวิชาชีพเนี่ย เหล่านี้นะครับเขาก็จะมีหน้าที่ของเขาที่มันชัดเจนค่อนข้างชัดเจนเรียกว่าเป็นหน้าที่ในการดำเนินการ บริหารจัดการนะครับให้เป็นไปตามระบบไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ ทบทวนกฎหมายนะเรื่องของการอบรมแนะนำบอกสอน แอดไว้ นะ consult ให้คำแนะนำกับลูกจ้าง ต่างๆนะครับ แต่ว่าถ้านายจ้างเนี่ยจะให้เขาไปควบคุมกำกับดูแล คนงานด้วยผู้ปฏิบัติงานด้วยอันเนี้ย ก็ต้องทำ job description หรือว่า เขาเรียกอะไรบทบาทหน้าที่ให้มันชัดเจนประกาศ เป็นลายลักษณ์อักษรนะครับแล้วก็ต้องให้สิทธิ์ให้อำนาจให้หน้าที่ของเขาให้มันชัดเจนนะเพราะบางครั้งบางทีเนี่ยนายจ้างบอกว่าให้ไปดูแล แต่ว่าจป.โดยหน้าที่เฉพาะเนี่ยนะครับเทคนิคขั้นสูงวิชาชีพเนี่ย ไม่ได้มีอำนาจอะไรตรงนั้นนะครับเขาอาจจะไม่ได้เชื่อฟังเชื่อถือ นะเขาอาจจะฟังแค่หัวหน้างานฟังแค่ผู้ควบคุมงานอันนี้ก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งสำหรับการบริหารจัดการด้านความปลอดภัย นะครับแล้วก็เวลามีปัญหาอะไรก็จะมาโทษแค่ว่าจป.เทคนิคขั้นสูงวิชาชีพทำไมปล่อยปละละเลยให้เกิดอุบัติเหตุ นะครับอุบัติเหตุหรือว่าปัญหาเนี่ยทางด้านความปลอดภัยที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันไม่ได้อยู่ที่บุคคลใดบุคคลหนึ่งนะครับ กฎหมายเขาเซตระบบมาให้แล้วเนาะจป.โดยตำแหน่ง มีหน้าที่อะไร นะจป.โดยหน้าที่เฉพาะ มีหน้าที่อะไร นะครับเพราะฉะนั้นถ้าสถานประกอบการเข้าใจในจุดเนี้ยก็จะสามารถบริหารจัดการ เรื่องของความปลอดภัยให้มันมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล มากยิ่งขึ้น พวกเราจป.เทคนิคขั้นสูงวิชาชีพเนี่ยก็ต้องมีหน้าที่ในการให้คำแนะนำกับนายจ้าง กับทุกคนในองค์กรนะครับว่าเฮ้ย อันที่จริงเนี่ยหน้าที่ตรงเนี้ย มันเป็นหน้าที่ของจป.ชนิดนี้นะมันเป็นหน้าที่ของจป.ระดับนี้นะอันเนี้ยเป็นของจป.หัวหน้างานเป็นของจป.บริหารอันเนี้ยเป็นของจป.เทคนิคขั้นสูงและวิชาชีพนะครับถ้าเรา ยัง ทำงานกันแบบ ไม่รู้หน้าที่ตามกฎหมายเนี่ยนะครับ มันก็จะค่อนข้างที่จะไม่เป็นระบบไม่เป็นระเบียบและปัญหาในการทำงานมันก็จะมีเยอะนะครับแต่ถ้าเราอธิบายไปแล้วนายจ้างเขายังไม่เข้าใจหรือว่าเขายังมีวัฒนธรรมเดิมๆก็ไม่เป็นไร นะครับเราก็ปรับไปตามนั้นเนาะแต่ว่าขอให้เราได้ทำหน้าที่เราคือเรามีการอธิบายแล้ว นะครับเรามีการชี้แจงแล้ว นะครับบริษัทไหนที่มีระบบการทำงานที่ถูกต้องตามกฎหมาย อันนี้ ดีใจด้วยนะครับผมเห็นหลายๆบริษัทเนาะ หลายๆบริษัทที่เขามีฟังก์ชันการทำงานมี job description ที่ชัดเจนนะครับมีหน่วยงานความปลอดภัยหน่วยงานวิศวกรรมที่สามารถคานอำนาจกันได้ นะครับ เขาเรียกอะไรอะ คือสามารถที่จะ ฟอร์สกันได้อะนะครับว่าอันนี้มันเป็นหน้าที่ของหน่วยงานไหนตามกฎหมายความปลอดภัย นะครับแต่ว่าก็จะมีอีกหลายๆบริษัทที่ยังดูไม่ค่อยเป็นระบบระเบียบเท่าไหร่ก็จะสร้างความยุ่งยาก ความวุ่นวายในการทำงาน เนื่องจากว่ามันไม่เป็นระบบเนาะให้กับจป.พอสมควรเนาะเพราะฉะนั้นก็หน้าที่ของจป.โดยหน้าที่เฉพาะอย่างพวกเราเนี่ยก็ต้องพยายามอธิบายให้ผู้บริหาร หรือว่าทุกคนในองค์กรเข้าใจนะครับว่าหน้าที่ของจป.แต่ละระดับเนี่ย มันเป็นแบบไหนใครทำหน้าที่อะไรเนาะวันนี้ผมก็มาทบทวนเกี่ยวกับเรื่องของการควบคุมกำกับดูแลผู้ปฏิบัติงานหน้างานนะครับว่ามันเป็นหน้าที่ของจป.หัวหน้างานนะครับหน้าที่ข้อแรกของจป.หัวหน้างานเลยเนาะนะครับตามกฎกระทรวงการจัดให้มีจป.ปี 2565 นะครับระบุไว้ว่าจป.หัวหน้างานเนี่ยนะครับมีหน้าที่ข้อแรกก็คือการกำกับดูแลลูกจ้างในหน่วยงานที่รับผิดชอบให้ปฏิบัติตามคู่มือความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานของสถานประกอบกิจการนะครับ